วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสอง หัวข้อบุตรชายของบิดา ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบแปดถึงสิบเก้า ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบสี่ก และข้อ ยี่สิบห้า กล่าวว่า แต่ฝูงชนร้องขึ้นพร้อมกันว่า จงเอาคนนี้ไปจัดการ และปล่อยบารับบัสให้เรา บารับบัสนั้นติดคุกอยู่ เพราะก่อการจลาจลในเมือง และฆ่าคน แต่เขากลับร้องตะโกนว่า เอาไปตรึง เอาไปตรึงที่กางเขน ปิลาตจึงถามพวกเขาเป็นครั้งที่สามว่า ตรึงทำไม เขาทำอะไรผิด เราไม่พบเหตุผลอะไรที่เขาสมควรจะตาย เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเฆี่ยนเขาแล้ว ก็จะปล่อยไป แต่พวกเขาส่งเสียงดัง เร่งรัดให้เอาพระเยซูไปตรึง แล้วเสียงของเขาก็ชนะ ปิลาตจึงปล่อยคนที่เขาขอนั้น ซึ่งติดคุกเพราะก่อการจลาจลและฆ่าคน แล้วท่านมอบพระเยซูไว้ตามความประสงค์ของพวกเขา ข้าพเจ้าสงสัยว่าบารับบัสคิดอะไร ในตอนที่ผู้คุมคุกมาเปิดประตูห้องขังของเขา เขาคิดว่าเขากำลังจะถูกนำไปที่กางเขนหรือเปล่า เขาต่อสู้ขัดขืนไหม นานแค่ไหน ก่อนที่เขาจะเชื่อจริงๆว่าเขากำลังจะเป็นอิสระ ข้าพเจ้าสงสัยว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับพระเยซู เจ้าหน้าที่บอกเขาหรือไม่ว่าตอนนี้ตัวเลือกที่จะมาตายแทนที่เขาคือใคร เขาคิดถึงตัวเลือกคนนั้นเป็นบางครั้งบางคราวหรือไม่ เขาแอบย่องไปด้านหลังฝูงชนที่ตรงเนินเขาแห่งนั้น เพื่อดูบุคคลที่ถูกตรึงบนกางเขนแทนเขาหรือไม่ ชื่อของบารับบัสมีความหมายว่าบุตรชายของบิดา เราอาจไม่มีวันรู้สิ่งที่บุตรชายของบิดาคนนี้ทำในขณะที่เขามีอิสระที่จะใช้ชีวิต ซึ่งไม่ได้ถูกพรากไปจากเขาในที่สุด แต่ในฐานะบุตรชายและบุตรสาวของพระบิดา เราสามารถตอบคำถามเหล่านี้ให้กับตัวเราเอง เพราะพระเยซูทรงตายแทนเราอย่างแน่นอน เหมือนกับที่พระเยซูทรงตายแทนบารับบัส และชีวิตที่ไร้ความหวังของเราทั้งหลาย ได้รับการรื้อฟื้นขึ้นใหม่ด้วยเช่นกัน คุณจะทำอะไรกับชีวิตที่พระองค์ทรงมอบให้คุณ คำอธิษฐาน พระเยซูเจ้า พระบุตรของพระบิดาที่รักยิ่ง ข้าพระองค์รักพระองค์ อาเมน